หัวมันนี่กูมาบ่เป็น
แปลงเริ่มสิแปลงแล้วเนาะ มือสังหารเพิ่น ล้างสันหัวหน้าเพิ่นมาเนี่ย เบ้คือเก่า มือสังหารเพิ่นเนี่ย ไม่แม่นผู้อื่นผู้ไกลแล้ว ตลอด โอ้แมงวันไง
มามาหมกละ เอาโต๊ะขึ้นไปเซ็ตโต๊ะก่อนซอยเปื้อน
แบ้นะพี่น้องเนาะอุบแบ้มันปิ้งแบ้อุบแบ้ โอ้แมงวันก็หลายเลย ตอนคั่วบ่ได้ถ่ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยถ้าเอาเลือดเอาจังแน่
ไอ้นะเสียวให้มันติดก้นมันติดก้นแล้วมึงจะสาวเนี่ย
ปิ้งแบ้เนี่ย อืม มึงมึงเอาจักบาทเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆนี่ยับมา แล้วแล้ว
มาเลยหัวมันจัดการไหมหัวมันเนี่ย
เอาเฮ้ย มึงบ่เฮ็ดบ่หัวมันเลยนี่
กูฟันบ่เป็น
ซับสมองแล้ว มึงเฮ็ดได้ไหมเฮ้ย
ลีนยังหัวมันบ่
เออ
เออ
มึงได้เฮ็ดกูบ่ได้สนับอะไรแล้วกูงานนี่นะ
จัดการหัวมันก่อนพี่น้องเอ้ย
หัวหัวจับให้กล้องอ่ะ
โอ้ยเอาโป๊ะโป๊ะบ่เดียวกันได้นะหัวมัน
สมองเนี่ยบ่ดูดบ่
เอาไม่ซิไหม ดูสมองโซ่วะ
ใส่ ใส่ของมึงเหรอเจ้า
หืมกูจ่อ
ฮะ
กูจ่อ
โอ้ย เอาในแม่บ่าวเหิน
คือเก่าคือเก่าแบ้คือเก่า ข้าบ่ได้คือเลือดแปลงแบ้นะ
อ่ากูว่าแล้ว
ทีมงานไปทางไหนไปเบิ่งหมู่บ่ได้
อืม นี่นะฮะ จวดลูกเดียว เพราะคุณจะเอาเบียร์
ไปอัน
มาได้ได้คือเดียววันนี้เนาะ
มานี่มุกมาเอาที่นี่ไหม
อ่า
มุกอ่ะ
ปาดให้มันเลย ลิ้นนะนะสสายเลียได้นะ
เฮ้ยมุกจะกินบ่
เอามุกดาเนี่ย อันนี้นะ มาก่อน
เอานี่ เฮ็ดเฮ็ดจวด
ไม่เดี๋ยวเราแห้งอะไรไม่เคยเป็นโรคหัวใจได้ไง นี่ลุงมาเลยเนี่ย
ไปไปเลย
ไอ้ลุงเหรอ ไปผมมาส่ง
โอ้คัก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  พอก่อนฮะโยกไว้ก่อน
อืม
เอาเหาะสักก่อนเนาะ ไปยัง
กำลัง
เมื่อนั้นเห็นแวะต้นพร้าวอยู่เมื่อนี้ไปบอก
จ้อยที่เราจะ ไปนอนคนเดียว
เห็นเมื่อนั้น
เอาบ่อีนายนะวะ พันซื้ออีนายเนี่ยบ่ธรรมดาแล้วพันซื้อเนี่ย
เราพอดีนายรถว่า
นี่ว่าอีนายรถ
ห้าเอาไหมหน้าเนี่ย สุกเลยลูกมาไหม
มันบุกขึ้นนะนี่ดูบ่เลยเอ็นคุณเบ้า
จักมาเลยบ่
เออคือข้างมันจัก ดูบ่ได้กินมันนี่ เราเล็กนะเห็นบ่จะส่ง
อะไร นี่บ่นี่บ่ ค่อยเห็นแบบหาดไหน
ยังบ่สุก หน้ามือสังหารเพิ่นฮะ ต้องห่อบ่เนาะ
เดี๋ยว ได้มึงฮะมาไม่เสียเข้าไปฮะ เบิดก็มาแล้วว่าจะขึ้น เดี๋ยวตู้ได้ก็เซฟ โอเค
ไม่ได้เลย
เอา
มาเลย
เมาแล้วเมาก้อนแล้วไม่ใช่เลย
แม่เจ้าของ ซื้อแม่ลูกล้านหนึ่ง
ล้างขี้ท่านกับล้างชั้นหัวหน้าเพิ่น
มันซิมกันบ่
ถ้าไม่ ถ้าไม่มึงเอาแต่เถิกนั่นแหละครับ มีเถิกหนึ่ง
เป็นผู้ไปที่นี่ครับวันนี้ครับ
เออ ลูกมึงขายด้วยจ้ะ
โอ้กูจะให้มึงเห็นโซนอยู่บ้านมึงกูเอาท่านกับลุงเนาะเก้าแสนห้าฮะเอา
คนน้อยใกล้แล้วบ่
อันนี้ก็ยังยากแบบน้อยๆก็ยังยากเออ
หน้าทึดเลยทานะเบนอ้อนอะไรไปลูกอยู่เพื่อ ทางพูดถึงกับบ้านเฮาเด้
เต้าไหมสมไปไปสมเอาเต้านี่
ไปไม่เคย เราต่ออย่างนั้นเนาะ
มันสูงมัน
ไปกินไปยังไป
อับ
อืม กินเบิร์ดกันไหมนี่
ท่านเบิดเลยเด้
เออมันเปลืองทานเนี่ยนี่
เออมันสุมัน
เอาเอา ก้อนเดียวกับพ่อกับมันยัก
ก่อนเดียวต่ำโพดก่อนเดียว
หัวไปเอาเอาเตา
อ่ะจานุ
มันมันมันเก็บเก็บความร้อนมาได้
อืมอากาศพวกเขาอีก
เออ
ทานมีแต่หมดไปซื้อนั่น
เราจะขับรถให้เด็ก
มามึงมา
โอ้ใช้รถคนเดียวมากก็ได้
มึงมาดนนะเฮ้ย
เออเมื่อเกิดไกลก็
ไปนี่เราก่อน
เมียก็ชวนมาแล้วเมีย
ไปมุก
ปิดงัวหมกเพชรคั่ว คั่วเพชร เลือดแปลงกาเกียมเลือดแปลงน้อยน้อยเนาะ จริงเขากำลังได้ที่แล้วตอนนี้ คัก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  ยิงแบ้พี่น้องแพะ แพะหรือว่าแบ้นะ
อยู่คนเดียวกันนะแปดแปดโมงถึงเมื่อไหม
ตำเลยป่ะจ๊ะ
แปดโมงกับสี่หรอวะเจ็ดโมงครึ่งไปไหม
เอาออกแล้วนะนี่คนนี่
โมโยนี่หรอวะ
อาจารย์เอาอาจารย์นะ
นี่พี่น้อง ล้างชั้นชั้นชั้นยังก็ ล้าง ได้ชั้นยังก็บัดพูหน้าขึ้นนะ
ไม่โถบ่
หอยโทปะ
ไม่ตี
หอยตี
ไม่ตีแล้วขึ้นพันโทเลยจ้ะไม่บอก ไม่ละบ่
จังแล้วบ่ฮู้ได้เกี่ยวกับชั้นนี่เลย
เมียไม่ให้ขาย แม่ตัวง่ายไปมันไปลิ้นมาเมียมาขายเลย เตรียมล้างชัดผมบี้แล้ววางมันจะหัว
กำลังกำลังให้น้องเลย ล้างชั้นล้างชั้น พ่อครัวพ่อครัว ท้องเบ่งนะพ่อครัว ครับครับครับ
มือสังหาร
นมนมนมพี่น้องเลยนะ
เอาเนี่ยเอาเข้ามาเป็นพนักงานบอก
อืม ใช่เกี๊ยวตีนพี่น้องเออ คาดว่าคือรถแปลงมา
ปีใหม่ค่อยไข่สบายเลย
อืม โอ้ยังยังยัง
กล้ามนะเลือดออกคักมันนะ
เกี่ยวใส่ยังบ่แล้วเนาะอ๋อ เออ เอาเนื้อปลาละปลาไปกินเองครับ
มุกดาเขาจะได้โทรศัพท์ โอ้เจ๊งาม
เออ ฮะ
แจ้ง มัน แบตยังทนอยู่บ่
โอโปทนละโอโปก็งามเลยของโอโปให้งาม
บ่แจ้งแบบนี้บ่
ตัวเจ็ดล้านฝ่าย
อืมสูงราคาเลยเนาะ
โอโปรีโน่ยัง
พอเจ็ดล้านเลย
งามเลยโอโปเลย แต่เจ้าของมันมากกองมันข้างหลังนี่ท้ายกองมันอาจารย์มันจะเป็นวงงนเจ้าของมันมัก จนค่ำแล้วนะ เออ ร้อยเลยเดือดแปลงร้อยร้อย แก้วครบแก้วเฟีย
ป่าให้เขาให้ให้สอง
เออได้เรื่อง
จะเพิ่งไปเต้าอยู่นี่ ใส่ไว้ก่อนแล้วอุ่นใจนะ
เริ่มละเริ่มละพี่น้อง
ผู้อยู่ซิ่งนั่งอยู่นี่เลยนี่
กระดูกมันนี่ทำได้เลย ฝากกันเลยบ่
ผักซอยลงไปยาวๆเลยไปทางหลายซอยนะ
ฝาก แนวนี้มันนี่สั่ง ฝาก
เออตัวเห็นไหม อิ่มหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ทอง
นี่ดุข้างโทษนี่โทษนี่มันยอมมันยำได้บ่
กินมื้อนี้
เฮ็ดเฮ็ดแนวนี้ได้ได้บ่
มึง
เออเฮ็ดแบบนั้นแหละ
กินมื้อนี้แล้วมึงฮือแล้วไปคนทาน
อื่นแหละ
เอาเว้ยได้เหมือนรถเลย
อื่นตอนเช้าเมื่อแต่เช้า เราหนกลางคืนไหน อันมุกบุตาโทรหาคำรามว่าคำ
กูไปเอามาคนเข้ากลางเวน
นั่นได้วะหนกลางหนกลางย่าน
ไม่มีใครนะ
มันนี่เป็นคือตัวนี้หาย่านคือแบบเป็นทางนี้มันเป็น ก็ขนอยู่ นางป่ากับเมื่อบ้านกับมาบ้านนี่เลย
อืม
โอ้คัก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 
นั่นบอก บุพักบุพัก นั่นเลย อ่า อย่าลงไปดูทางด้วย
เป็นเรื่อง
เอ้ยเลี้ยงนะ
โอ้เฮียตัวเองค่ะป่าเดียว มันไม่มีจัก
ตู้กำลังมาให้น้อง
มีจักนี่ยังกับพัก
คือสิยาวอยู่มันเอาจังหน่อยก็เมื่อนั่น
โอ้เขามาให้จะหักดอก จะเปิดประมาณนะ โคโลโคโลแล้วก่อนนะ
ของจอนห้าจีสมัคร
พ่อพี่
ก่อนบ่
เออ
ของเพิ่น
เดี๋ยวค่อยนะ ตักพระเขาเลยไม่ได้ทุบเลย เขาไม่แดงหมดแล้ว
เล่นเพื่อเล่นพี่อยู่วะ เอ้าคือสียาวอยู่พี่น้องเลย เอาเครื่องมาแล้ว เรียนชั้นเรียงชั้น ไอ้น้องนั่งเต็มนะเอ้า ในครัว ทงขี้มันด้วยเนี่ย
แม่มันเยอะเนาะเจ้าโคสองสามคนเจ้าไม่ไหนบอก
อืม น้องเต็มถาเต็มจานให้เลย เอากินก่อนพี่น้องเอ้ยทำนี่ละ
อืม
กินหน้าจากนั้นให้ใหม่ จะได้เปิดตู้เปิดแผง ยาก
เอานั้นกายมือ จุดห้อยมือ
ฮะ นี่ปิ้งใส่เกี๊ยวตีน
ห้อยมือคนลานไปเจออีแดงจะคือที่โดนลาน
อันนี้ได้สมุกได้ให้เรา
พักก่อนเลย
แห้งเขาที่ได้ความไข้สุขภาพแข็งแรงมันยืนเออเอา พวกมันร่ำรวย
รถออกไปโอ้หลังนี้เนี่ยนะสามพันเต็มรถแบบใดก็ได้
สู่กับเบิ้งกูแด้สู่ บอก
พักละพักละเอา
ที่จะไทยบ้านเรานี่แหละ
ลงมาหน่อยโยเดินแปลงฮะ เอ้ยเดินแปลงฮะ
มาเขาไปเขา โอ้ เขากินเขาหุ้ยเขาบ่รัด
คักคักคัก
ไปนอนเฮ็ดเขาบ่รัดดอกเหมือนปลาลูกเรา